สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ผมไปเที่ยว อยู่อยุธยา ถึงอยุธยาจาก 80 กิโล จาก กรุงเทพผมไป รถเมล์ มีรถไฟ 20 บาท แต่ผม ลืมพาสปอร์ตผมไปรถเมล์ 60 บาท วันนี้ขอพยายามพูดภาษาไทยครั้งแรกรีวิว <laughs> อยุธยาผมหวังว่าทุกคนไม่หัวเราะผมนะ ผม ตามผมไปเท่านั้นนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายทางนี้ไปวัดบางกระจ้าโอ้ อากาศดีมากทุกคน พิเศษอยู่นี้ ตุ๊กตุ๊กไม่เหมือนกรุงเทพตุ๊กตุ๊กน่ารักมากตุ๊กตุ๊กตัวเล็กๆแต่สีน่ารักเนาะ ตัวน่ารักมากตัวเล็กเหมือนผม <laughs> ว้าวสวยจังเลย ก็บอมดูวิวบอมมองวิวบอมมองวัดโอ้ย สวย หมานอนเลยอ้อย ครั้งแรกมานี้อากาศดีมาก วันนี้อากาศ ดีมาก ทำให้สุขภาพดีดีกว่า <laughs> ว้าถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน เอาเปิดอากาศนิดหน่อย บอมมาซื้อ ตั๋ว50 บาทพ่อฉันไม่ใช่คนไทยนะบาฉันประเทศต่างประเทศผมซื้อ50 บาทแล้วก็ผมมา เข้าทางเขา ดูวิวมองวิวชอบมากโอ้ยสวยจังเลยนะ โอ้ย ว้าวสวยมากสวยจังเลยสวยมากมาย <laughs> เมืองอยุธยาเก่าๆแต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นะครับอ้อย สวยมาก เรืองยศไม้เขียวสวยมาก โอ้ยลมดีมากนะลมแข็งแรง ให้อากาศดีมาก อากาศเย็นๆนะไม่ร้อนเลย คนบอกว่ามาอยุธยาร้อนมากนะครับ แต่ ผม ถึงอยุธยาอากาศดีมาก เพราะมันเช้ามาก เช้าเช้ามากแต่ อีกกว่ามาต่อกว่าไหม เพราะ <laughs> พูดไทยไม่ได้เยอะ <laughs> ยากมาก Because it's so hot because I hear ผมฟัง ทุกคนบอกว่าร้อน แต่ผมมาไม่ร้อนใช่ เสียงฮอนกฮูกเสียงฮูเสียงฮู เสียงฮู ชิวๆมาก โอ้ย ลมเอยลมเช่าผ่าน โอ้ยให้ดูหน่อยดูหน่อย โอ้อิฐโบราณสีสวยมากมากเก่าๆแต่อิฐโบราณสีสวยนะ ว้าว โอ้ย รูปปั้นหักแต่สวยมาก โอ้ย ว้าว ว้าว ว้าวรูปปั้นหักแต่สวยมากจริงๆนะ รูปปั้นหัก อันนี้เหมือนนิดนึงเหมือนวัดอรุณอยู่กรุงเทพแต่วัดอรุณอยู่กรุงเทพสี อื่นสีสดใส <laughs> อยุธยาสีเก่าๆแต่สวยเหมือนเดิมเหมือนกัน ว้าว โอ้ ทุกที่ทุกอย่างสวย กับสีฟ้าสวย สีฟ้าสวย แม่หมอกมัว ฟ้ายังมีมนต์ฝนยังมีวันหลังสลักยังมีเข้มแข็ง ว้าว อันนี้ เขาเขียนห้ามนั่งและ ปีนป่าย โบราณ สะพานเหรอใช่ไหมผมอ่านถูกไหม <laughs> ยากมากภาษาไทยยากมาก Do not sit on this area. แต่ ผมอ่านภาษาไทยออก อ่านช้าๆ ให้เธอรักโกปักโกปัมให้เธอพระนามบูชาขอจา พระนามบูชานะโมบูชา ว้าววิวอันนี้สวยมากวิวอันนี้โฟโต้คนชอบมาทีนี้ถ่ายรูปนะวิวสวยโอ้ ว้าว สวยจังเลย วิวอยู่นี้ จากอยู่นั้นวิวถ่ายรูปที่สุดอยู่นี้วิวถ่ายรูปที่สุดพ่อแดดดีนะครับแดดดีเพราะแดดทำให้รูปบ้าก็ มีคนเยอะแยะมานี้ถ่ายรูปนะครับ ก็บอกพยายาม ลองดู ทุกคนฝรั่ง ต่างประเทศ ช่วงโควิด หน่อยๆมาอยุธยาเยอะๆนะ คนไทยจองเสื้อผ้า เมืองไทยถ่ายรูปด้วยกันเล่น TikTok ด้วยกัน ต่างประเทศมานี้ไปเที่ยวเยอะนะ ว้าถึงแล้ววัดมหาธาตุนี่เสียงพระ ในดอกไม้สวยมากสวยจริงๆบอมซับอันนี้ที่สุดอยู่อยุธยาแล้วก็บอมมานี้ไปเที่ยว รีวิวให้ทุกคน ดูนะ ในรูปบัฟ ทีนี้แต่ก็ใบอะไรว้าวสวยจังเลยดอกไม้อยู่อยุธยาสวยสีเขียวโอ้ย สวย บอมอยู่เก้าอี้ ดูวิว วัด วาธาตุ แม่น้ำสวยมากอากาศดีมาก ช่วงโควิดอากาศดีดีกว่านะ โอ้ย ก็ผมดูตึกนี้นะเอียงก็ไม่ลงเอียงอ่ะทุกคนเห็นได้ไหม ตึกนี้นะเอียงเอียงอ่ะ เอ๊ะ ภาษาไทยเอียงอ่ะผมพูดถูกไหมยากมาก ถ้าผมพูดไม่ถูกทุกคนสอนผมนะ ถ้า ผมพูดช้าๆผมพูดเร็วๆมันผิดก็ พูดผมเปลี่ยน <laughs> ผมพยายาม เพราะนั้นที่พระไม่บุกสลาย แตกนิดนึงหรือแตกเยอะแต่ สวย สีดำ ไม่มีสีเยอะแต่สวยมากสวย คลาสสิก วินเทจ อันนี้ พระนี้ใหญ่ครับใหญ่มาก แต่ไม่มีเสียงไม่มีหัว ว้าวชื่อเสียงอยู่ อยุธยา เสียงท่าในดอกไม้ทุกคนเห็น ทุกคนมานี้ถ่ายรูปด้วยกันกับเสียงท่าหัวท่า <laughs> ในดอกไม้สวยมาก ก็ผมอยากถ่ายรูปแต่ก็ไม่มีคนช่วยผมก็ผมเอานี้ <laughs> เอานี้ ผมถ่ายรูปนะครับ สวยมากสวยจริงๆนะ บรรยากาศที่วัดและศาลเจ้าทำให้เรา สงบสุขมาก วัดมหาทัพอยู่ในถนนใหญ่มากเลยอยู่ในถนนอยู่ในเมืองใช่ไหมโอ้ ไปหาร้านกาแฟกินแล้วก็กินอาหารแล้วก็ของกลับบ้าน อยู่ในวัน <laughs> ไม่นอนกับไม่นอนอยู่นี้ครับกับกรุงเทพ โอ้วัดมาวัด มาครับ มีอาหารอยู่ถนน <laughs> เขาหัวเราะบอก เขาหล่อไม่ใช่ เออ
ไม่ค่อยหวาน
ไม่ค่อยหวานอันนี้ภาษาไทยพูดอะไรครับถั่วเหรอ
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
ฮะ เก๊กควยเหรอรวมด้วยกันใช่ไหม
อ่าอ๋ออันนี้เต้าหู้
เต้าหู้
ขาหมู
ขาหมูเต้าหู้ขาหมูแก๊ก
อืม จ้ะ อันนี้เก๊กฮวย
แก๊กคุยอันนี้เหรอ
จ้ะ
<laughs> ผมไม่รู้ผมคิดอันนี้แก๊กคุย
อันนี้เต้าหู้กับขาหมู
อ่า ขาหมู
เต้าหู้
เต้าหู้
จ้ะ
ขาหมูเหรออ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากนะ
จ้ะ จ้ะ
ผมไปหา ร้านกาแฟ แต่ร้านกาแฟนี้มีโรงแรมน่ารักมากนะครับ มีร้าน มีโรงแรมผมนอนได้580 678 580หนึ่งห้อง แต่เต็มแล้ว <laughs> ขอบคุณมากก็ร้านนี้เครื่องดื่มก็น่ารักแต่ผมไปหา โรงแรม วันนี้ก็มีร้านกาแฟเยอะแยะนะครับ Walk in กาแฟเนี่ยร้านนี้ Room Story ร้าน ผมคิดเชียงใหม่มีร้านกาแฟเยอะแยะไม่รู้วันนี้มีกาแฟเยอะแยะแต่ถึงอันนี้อ้อยกับ Google กาแฟ เยอะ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 มีร้านกาแฟ ไกลๆ แบบเดนกาแฟมีแม่น้ำดูวิวแม่น้ำ แต่ มันไกลมาก30โล ในเมือง30 กิโล ก็ ฉันอยากไปฉันช่องโมโต200หรือเรียกแท็กซี่300 <laughs> แต่ช่วงโควิดลำบากมากจะกลับกรุงเทพเลย <laughs> บ๊ายบายทุกคน ร้านกาแฟเยอะแยะจริงๆแต่ เล็กๆก็มีใหญ่ๆก็มีแต่เล็กๆน่ารักมากเลย Kitchen and Cafe อายาน่ารัก ดื่มกาแฟแล้วก็มองวิววัดอันนี้ <laughs> วัดในถนนนะ โอ้ ข้างหลังมาครับ ผมเดินไปผมเห็นร้านอาหารคนเยอะ <laughs> คนเยอะใหญ่มาก ร้านใหญ่ ร้านเสื้อผ้าก็เยอะ อันนี้เสื้อเก่าๆ โอ้ยงูนะ งูงูงู คุณมีงูไหม <laughs> ผมไม่มีงู <laughs> สวัสดีครับรีวิวรีวิวน่ารัก สวัสดีครับ จะบิชมัทชานะครับ ไม่เอาหวานนะครับ
Last Christmas and written in my heart <laughs> you give me away อันนี้ห้องน้ำเหรอครับโอเคครับ ร้านชั้นสองครับโอเคนั่งนี้ก็ได้ไม่ต้องไป รองเท้าแตะอยู่ร้านกาแฟที่นี้ วิวก็สวยครับ เก้าอี้เนี่ยมองวิว วัดเท่านู้นน่ะ ถนนตุ๊กตุ๊ก กับ ก็น่ารักว้าวเล็กๆแต่น่ารักมากก็บอมคนเดียวบอมเศร้ามากบอมเหงามากบอมอยู่นี้เนี่ยบอมมองวิวนี้ มองวิวสวยไม่เศร้าเลย อันนี้เสื้อผ้าผู้หญิงเหรอ ผู้หญิง อันนี้เขียนอะไร <laughs> จอจานนะจ๊ะจอจานจับได้กู สัตว์ จับได้กูสัตว์ฮะกูสดอ่ะจับได้กูสดอ่ะ นี่โสดจริงหรือเปล่าวะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนผมถึงแล้วตลาด ของผมเหรอครับ ใช่ อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า <laughs> ครับเงินโทน รถโมโตเขา <laughs> อโยธยาไม่ใช่อยุธยาอโยธยาครับ โอ้ ครั้งนี้มีช้างมีช้าง คนซอฟช้าง คนดูแลช้างคนเล่นช้าง อ๋อ
ขี่เหรออันนี้ขี่ช้างนะฮะ ขี่ช้างดีมากใครดอกไม้อะ ดอกไม้กลิ่นขี่ โอ้ช้างเยอะนะ คนเดิน คนขี่อะไรอะขี่โมโต <laughs> ขี่โมโตคนขี่ช้างนะฮะ โอ้ช้าง อันตรายไหมครับโอ้กลัวกลัว ไม่กัดหมอมนะไม่ โอ้ยโอ้ยเดินไปเขาเดินไปกลัวมากอันตรายไหมครับโอ้ย คนถ่ายรูปนะฮะ ผู้หญิงถ่ายรูปลูกค้า น่ารักมาก คนมานี้เล่น <laughs> เออคนเล่นนะ แฟนกับ แฟน แฟนเล่นด้วยกันกับช้าง โอ้ครั้งแรก เห็นช้างไกลไกลมาก
เท่เท่ เออ <laughs> น่ารักมากโอ้ย สีขาวน่ารัก พอคนเอานมน้ำนมให้ โอ้ยให้เขากินนมด้วยโอ้น่ารักชอบสีขาวเหรอครับ อันนี้แม่ครับแม่อ๋อแม่อันนี้ลูก ลูกน่ารักมากเลยโอ้ย อ้ากัด เขากัดผมอ่ะ เขามีฟันเหรอครับ เขากัดผมเลยอะโอ้ยน่ารักมาก มีสีดำเลย อ๋อ เอาซื้อนมเหรอ อ๋อซื้อนมคนลูกค้าซื้อนมให้เขากิน โอ้ตลาดน้ำน่ะสวยมาก น้ำสะอาดน้ำสะอาดนะ น้ำสะอาดนะ โอ้สวย ทุกคนเดินไปซื้อของ ซื้ออาหารซื้อขนม มองแม่น้ำมองวิว ฟังเพลง <laughs> อันนี้ตลาดอันนี้ดีนะ ชิวๆชิวๆก็เล่นเกมนะคนอันนี้คนมาเล่นเกมเนี่ยเอ่อ เล่นช้าง เล่นแพ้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  <laughs> โอเคครับ โอ้อันนี้ขนมอะ ขนมอะ ชิมก่อนได้เหรอ เขาบอกว่าชิมได้ <laughs> มีแลกตัวไหม มีแลกตัวไม่ต้องซื้อไม่ต้องชิมก็บอกเล่น <laughs> รอเล่นนะ ก็ซื้อแต่มีแลกตัวไหมคนเดียว
ก็คือใช้เงินซื้อธรรมดาได้เลยเงินสดค่ะ
เอาเงินสดเหรอ
ใช่ค่ะ
สดจริงหรือเปล่า <laughs> โอเคเอาซื้อก็แลกตัวซื้อหนึ่ง
หนึ่งชุด
อ๋ออ๋อ
35 บาทค่ะ
อ๋อ 30เงินสด <laughs> ไม่สดจริงหรือเปล่า ขอบคุณมากนะ
ผมไม่มีแฟนเลย <laughs> แล้วก็บอกนั่งอยู่เล่นกับ แพะนมแพะ แพะ กินนมไหมกินนมผมไหม แพะแพะ แพะโอ้ยหัว ทำไมไม่เห็นหน้าผม เขาเกลียดผมเขาโกรธผม ถ่ายรูปด้วยกันได้ไหมครับเออเดี๋ยวไม่กัดผมนะครับ เออ
ว้าวเรือมีลูกค้าชิลๆมองวิว มีผู้ชาย ขี่เรือ เอ่อ เฮ้เฮ้ เฮ้ แม่สีขาว
ถ่ายให้ไหมคะ
ไม่ต้องครับขอบคุณมากนะครับ โอ้ กลัวมันมาจับนะ
อุ้ย แล้วตัวนี้เป็นไรมายืนข้างล่างละฮะ
เขากัด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เขาขบเปล่า
ใช่ ช้างแตงนะ สนุกมาก ตลกมากช้างแข่ง เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้ ยกขวา ยกซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย Happy New Year. สวัสดีครับ ก็ผมพูด เอาวันนี้ถูกที่สุด หนึ่ง
ผมเห็นพี่ชี้อันนี้ผมก็เลยนึกว่าพี่สั่งอันนี้ด้วย
อ๋อ ไม่เป็นไรโอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม อยู่ แม่น้ำร้านอาหาร อยุธยาไม่จำได้ชื่อแต่ มี กุ้ง แม่น้ำเผา ชื่อเสียงอยู่เมืองอยุธยา ผมชอบมาก อันนี้ชิมนะ ผมกินเสร็จแล้ว ผมสั่งมาก็หนึ่งอาหารน่ะ แต่เขาไม่รู้จักเขา <laughs> เขาเอาอิด ปลาหมึก พ่อ กลัวเขา เศร้ากับผมโอเคสองอาหาร ช่วงโควิดผมสั่งหนึ่งกุ้ง500กับปลาหมึก300 700 800บวกเท่ากัน800อืมอืมตายแล้วทุกคนช่วยผมติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ <laughs> ก็กินอยู่แม่น้ำ สวย บายบายอยุธยาขอบคุณมากทุกคนติดตามช่วยผม บ๊ายบายทุกคนนะครับ ห้องน้ำอยู่ อยุธยาสวยมากร้านกาแฟอเมซอนอยู่อยุธยาสวย <laughs> สีสวยนะ ก็สไตล์สวยมาก สไตล์พิเศษ <laughs> ใช่ทางผมซื้อกาแฟแล้วก็กลับกรุงเทพ กิน กุ้งแม่น้ำเผากับปลาหมึก <laughs> ไม่พออยู่โรงแรม ก็ไปรถตู้กลับกรุงเทพ อืม <laughs> เออ